พี่น้องได้โอกาสผ่านมาแต่ธุระก็เลยแวะมาซื้อตำบักหุ่งนำแม่ค้าเพิ่นพี่น้อง ตำบักหุ่งแม่ค้าเพิ่นน่าจะรสชาติดีพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วละบ่ได้เข้ามาซื้อเพิ่นบ่ได้มาอุดหนุนเพิ่นพี่น้อง อยู่แถวกุสุมาลย์อยู่ในทางโค้งทางโค้งองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพนะพี่น้องผู้ใดสนใจ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ น่าจะรสชาติจะดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ว่า
อร่อยค่ะ
ว่าจะผ่านมาอุดหนุนแม่ค้าหลายรอบอยู่ หากบ่ได้ผ่านมาจากเถอะพี่น้องโมนุพี่น้องพอ โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้อง สุดยอด
กินไหมคะ
เอาตามสบายครับผมแม่ค้าว่าแซ่บแล้วคือสิแซ่บ
อร่อยนะคะ
แม่ค้าว่าอร่อยก็อร่อย
อร่อยนะคะ
ครับผมโอ้ยเป็นแต่แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง
ปลาแดกนัวนัวจ้า
เอาอื มมีคนมีปิ้งไก่นำได้พี่น้องเอ้ย
ไม้ละสิบบาทค่ะ
มีปิ้งไก่ด้วย ปิ้งไก่ด้วยพี่น้อง นั่น โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ผ่านไปผ่านมา หิวข้าวหิวน้ำก็ขอเชิญแวะมาหาเพิ่นได้พี่น้องยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
แม่ค้าใจดีเพิ่นว่า ตำให้ฟรีเลยเพิ่นว่า
นี่เด้อเครื่องตำบักหุ่งค่ะ
โอ้นี่บ่ครับ โอ้สะอาดถูกหลักอนามัยพี่น้องโอ้มีผักมีกุ้งมีหอยมีปู โอ้ยมีหมึกพร้อมพี่น้อง
ตำทะเลหกสิบบาทเอง
โอ้ตำทะเลหกสิบบาทเองเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เอาคลิปนี้ก็
ตำป่าสี่สิบ
ตำป่าสี่สิบเอาปิ้งไก่ผมไม้นึงครับ
ค่ะ
ไอ้เจ้าบ้าของผมตำหุ่งตัวนะ
สามสิบบาทจ้ะ
โอ้สามสิบเอาขา เอาขาขาหนึ่ง
มีลาบมีก้อยมีลาบเป็ดด้วยเด้อ
ครับผม มีรับเพชรนำพนวา
ค่ะมีลาบเป็ดมีก้อยมีลาบ
ทั้งหมดกี่บาท
หกสิบห้าบาทค่ะ
หกสิบห้าบาทขอบคุณครับผมแป๊บนึงจกเงินก่อนเด้อแม่ค้าเด้อ เอาเงินก่อนเด้อ แป๊บนึง แป๊บนึง อ้าว พอดีคิดเห็นเจ้าพอดีมาว่ามาจอดซื้อน้ำลาวก่อนนะว่า
ค่ะ
อ้าวขายดีๆขอบคุณคร
จ้าขอบัคุณค่ะ
บ